สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเจอกันทุกท่านเลยครับผมวันนี้ผมจะมาไลฟ์มายคราฟเองนะครับเป็นไงตลอดเทปอะครับ <laughs> โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นอะไรเดี๋ยวครับ โอเคโอ้โหเฟซเด้งชิบหายเลยได้ เป็นเฟซแม่ง <laughs> โอเค ส่งกันบ้านได้ โอเคครับทุกคน ไปเลย แค่ไหนเฟซน้ำเบื่อ ไม่ดีเลยใครส่งมานะครับ ก็ไม่เป็นไรเนี่ยก็เพื่อนผมเองเนี่ยก็แบบมันเป็นรายกลุ่มนี่ก็ไม่ใช่เฟซกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย สัตว์ ปิดไม่ โอเคโอเคโอเค ไม่ไหวแล้ว โอเคนะคะ ก็สวัสดีขอตัวเราเล่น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  วันนี้ผมจะ ไปเล่นแบทวอลกันเลยดีกว่าเนี่ยก่อน โอเคอันนี้เราเพิ่มว่าไปโอเคไปละ จุปคายังไม่เตือนเลยอยากเล่นจุปคามากเลยรอแล้วนะครับเมื่อไหร่จะมาครับผมเข้าไปดูภาษาไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ผมเล่นเวอร์ชัน ก็มันก็โทรมาเฟซกลุ่มก็มามาอะไรแม่งเลยโอเคนะ โทรมาได้น่าเบื่อโอเค เดือน9 8 7 6 5 4 3 2อะไร เดือน อันนี้ก็3:36แล้วผมเวลานิดเดียวเอง นะครับผม มันจะไลฟ์น้อยมากตอนนี้ ไลฟ์น้อยมาก ผมไลฟ์น้อยแน่นอน โอ้ยเธอไป ไม่นับแต่ จะกินส้มตำและกินอ่ะสวัสดีคนเดินหนึ่งคนกันด้วยนะครับผมไม่รู้เป็นใครแต่ช่วยตามมาด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยทำไมได้ทองนะได้ง่ายจังครับ เพื่อนตอบไปเลยเพื่อนตอบไปเลยเพื่อนตอบไปเลย ตอบไปเลย ตอบไปเลยเพื่อน ขอ ปาโต้ ชิปป้อง เก็บแม่งโอเค โอเคครับเพื่อนผมโง่เองนะครับผู้ชมไม่ต้องเป็นอะไรมากหรอกครับ กูงงตามครับซะก่อน เอ๊ะไม่เล่นเล่นไม่เป็นแล้วหรอกครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ยทำไมช่วงนี้ผมกากจังอะ กากใช่ไหมก็ แล้ว โอเคเฮ้ยเพื่อนโอ้โห ต่อให้เร็วๆหน่อยเดียววัดเออตัดเราก่อนเลยในใช้สเต็ปหลุดแล้วนะโอ้โห ต่ออย่างนี้ง่ายไปมั้ง ยากจริงๆ โอ้ โอเค เอ๊ะกากก็กากไปแล้ว แล้วชิบอ๋อ เออ ไอ้เบ้ย เฮ้ยเพื่อนมาแล้วว่าราชเฮ้ย เพื่อน มาแล้วเพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนเราโอเค เพื่อนมาแล้วเพื่อนช่วยด้วย เพื่อน มันจะเอาเราแล้วมันจะเอาเราแล้วเพื่อน อะไรดี นี่ เก็บเทป ช่วยอะไรตอนนั้น เพื่อนนะแล้วเรา อะไรนะเพื่อน ขัดฉันเปล่าเว้ย เอ้ย นี่นี่ แชทมันมาหล่นๆเลยเดี๋ยว คิดถึงครับ ผมก็คิดถึงพี่เหมือนกัน พี่ไม่ไลฟ์ไม่นั่งเลย ผมก็ไลฟ์แทนพี่เลยนะเนี่ย <laughs> เกิด อ้าว แชท โอเค ว้ายเก๋าอะไรเอาดีเนี่ยไง ดันดันล้อว่า มันเกิด อ้าวไม่ดีเลย พี่ว่าใครไลฟ์เลยนะคะพี่ โอเคค่ะค่ะ โอเคแล้วเป็นสีแดงจ้าเลย เจ้าสีแดง ยังมันเป็นแค่ลูกกระจอกค่ะซะ ให้เถอะ อ้ายสีแดงล้มสีแดงล้ม <laughs> ตายอย่างอนาถเลยครับ อยากอะไรแต่ไม่ว่าเขาขอพี่ ก็ขอให้ว่างบ้างนะครับอยากอะไรกับพี่อีก เพราะมันหนุกดี โอ้ no ไม่ดี ตาย เราอยู่สีอะไร อ๋อไปแล้ว ไม่เพื่อน โอ้ no เออ อ๋อ กล้าเป็นตัวการแล้ว ไม่กล้าเป็นตัวการแล้วครับพี่ เอ้ย ตอนแรก โกได้พอแล้วเดี๋ยว อ้า แรงดับจะไหม ว้าว <laughs> เตียกแตกแล้ว <laughs> ไปลุยกับสีแดงนายก็มาสิถ้านายแน่จริงอ่ะเพื่อนฮ่า อ้า ไปแล้วมาอยู่แล้วเสียอะไรก็มาอยู่แล้วว่ามาอยู่ผมชอบ เอาไม่ละเพื่อนโอ้ว้าวแล้วมาช่วยเพื่อนเรา เก่ามากสีแดง โอเค แตกหนึ่งสีแดงเลยคนเดียวโอเคแล้วเดี๋ยวแล้วครับ บ๊ายบายนะวิวเปิดบาย หน่อยนะเพื่อนโอ้โอ้เพื่อน เกือบตาย อะไรวะเนี่ย เกือบตาย โอเค เป็นเนี่ยเป็นทอง โอ้ยเราจะเอาวางไปมาทำไม อ่ะ โอเคโอเค โอ้เสี่ยวยังไม่แตกเลยอ่ะโอ้โหได้แค่วัน อุ้ย เดี๋ยว โอ้ นายจะเอาแบบเรามาเลยมาเลยครับ เอาได้เลยครับ เขียนแล้วมันมาสองคนมาเพื่อนเพื่อน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แต่งสวยไม่สวย เพื่อน เราไปบุกสีมันเลยเพื่อน อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ เพื่อนติดบัก เราหายอ่ะ ตัวเราหาย เพื่อน เราติดบรัก เราเป็นอะไรไม่ดูค่ะเพื่อน เพื่อนช่วยเราที เพื่อน เพื่อน เดี๋ยวเราติดบาเพื่อนทำไงเดี๋ยวเพื่อน เอาเกมเข้าใหม่ดิเพื่อนเราจะรอแล้วครับ เพื่อนรอเราไม่ได้เลยเราติดบ้าเพื่อนอะไรวะเนี่ย เกมไปดูเพื่อนเราใหม่กัน อะไรเหลือหนึ่งคนแล้วนะเพื่อนโอ้ยเพื่อนเราอยู่ไหนอะเพื่อนเราคนไหนอะ ลืม เราต้องหน้าเราคนนี้ใช่ไหมเพื่อนโอ้โหคิ้วชัดๆเลย ไม่ใช่หน้าหล่อหน้าสวย จ้ะ เพื่อนเราต้องคนนี้แน่นอนเลยโอ้โหใช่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  ไม่ใช่แล้ว คนนี้ ไม่ใช่โอเคใช่ นี่เพื่อนเราเก่งเราแต่เราตายแล้วเพื่อน เพื่อนเราตายแล้วเพื่อน ไปดูเพื่อนคนนี้กันดีกว่า เพื่อนในอะไรเพื่อนตกแย่อะไรวะเนี่ย เราตกนะเราเมียเราให้เพื่อนเรากำลังกลับบ้านเพื่อน ว้า ตกเราเล่นไม่ได้ฮ่า เพื่อนมาแล้วเพื่อนนายเอาให้รอดนะเพื่อน น่า เอ้ยแย่ ไอ้เจ้านี่มันอะไรกันเจ้าเนี่ย เพื่อนเราตกเพื่อนเราตก เพื่อนเราตกอ้าวเพื่อนเราตกแยะโอ้โหแหละ เราตกย้อนว่าเพื่อนช่วยเราด้วย เพื่อนตายเพื่อนเราจะตาย โอ้ ปะดูบ่าเล็กไปเร็ว เอ้ยเพื่อนมันลงมาแล้วเพื่อนจัดการมันโอ้ทำไมมันติดไฟโอเค เฮ้ยเพื่อนโหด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 นะครับ เฮ้ยเราไปช่วยเพื่อนหลังกันไหมอ่ะเฮ้ย เพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนมันมาตอนนี้เลยโอ้โห มันมาบ่อยทางเลยอ่ะ เพื่อน เพื่อน โอ้ว้าว โอ้โห บินเลยทีเดียว เพื่อนนายต้องเอาไว้ได้โอเค เพื่อนมึงโหดจังเพื่อน มาสีเองก็ตายแน่นอนเลยเขาแล้วแหละเพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนมันเกลียน เพื่อนถ้ามันมาแต่เรื่องเลยเออไปไปเข้าไปเฮ้ย เพื่อนโหดอะครับ เพื่อนโหดอะครับเนี่ยโอ้โหสวัสดีเพื่อนเป็ดเราไปเล่นเกมต่อแล้วเราขี้เกียจรอนในแต่คลิปมันยาวเกินไปครับพี่ โอเค โอ้ว้าวโอ้ เล่นตอนนี้เราผมไปนำไปนอนแล้วนะครับทุกคน ก็แบบไม่อยากนอนดึกค่ะ นอนดึกก็ โดนด่า <laughs> นอนดึกก็โดนด่า <laughs> ฮู้ฮู้ฮู้ อีกครั้งอีกหนึ่งตาแก้ กัน อยากให้พี่เขาว่างจังเลยอยากอะไรอยากพี่เขาอีก นั่นแหละเขาจะว่างอาจจะเป็นเทอมก็ได้นะ ปีนึงอ่ะเราปีนึงโอเค โดนใจเราหน่อย โอเค สงสัยอาจจะเป็นปิดเทอมอะไรก็ได้ใช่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  ใช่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  โอเค10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคเราเลย 2 1โอเค go go oh โอ้เอา เอาอยู่ตรงนั้นเลยเพื่อนโอ้โห เอ้ยงงแทบตาย แต่นี้เคยเล่นแล้วจำได้เลยว่าเคยเล่นกับใคร เย่ เย่เย่ เคยเล่นอะไรนะ ไม่ว่าจำชื่อ ลืมชื่อ ลืมชื่อเซิร์ฟ เอ้ยเราต้องไปบุกกันละเพื่อนเราเป็นสายบุกกับเพื่อนนะ โอ้ยอยู่ฝั่งศัตรูด้วยเถอะสีเขียวเป็นราคาแค่กับฉันเหลือเกิน โอ้เพื่อนโอ้ได้กันกากเพื่อนเราไปเฮ้ย เพื่อนโหคนจริงคนจริงดูคนจริงเพื่อน เพื่อนดูคนจริงเพื่อน ไหนจะรู้ว่าเราเป็นคนจริงเฮ้ย ตอบเลยว่าเราไม่ต้องกลัวอะไรหรอกไม่ต้องกลัวตายหรอกเพื่อนเราจะหัวเราะเทไงเพื่อนไม่ต้องกลัวตายจากหัวเราะเทแน่นอนเพื่อนฮ่าฮ่าฮ่าว้าวจับ ไหนมันจะถึงวะนะ โอ้เสียบักวันไม่ เดี๋ยวนะ อ้าว ไอ้พวกลูกจัก ใช้บอม เอาบอมมาจากไหนอะทำไมมันเอา เพื่อน นะ ไหน มามีกันเยอะ เฮ้ยอ้าว <laughs> โง่เองไง โง่2012เพื่อนรู้จักป่ะ มันโอ้ยเพื่อนอีก เพื่อน ติดอยู่ได้ติดพวกมึงเดี๋ยวเพื่อน เอ้ยขอบคุณที่ตอบบอกให้เรานะครับเพื่อนนะ เฮ้ยเพื่อนเตรียมกันเหรอวะเพื่อน เราต้องไปดูเตียงมัน เอาเต็มแตกถ้ามันจะมันกาก มันไม่การเตียงไง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า มันไม่การเตียงมันก็ ก็อย่างนั้นแหละเพื่อน ใช่คนไม่การเตียงก็เป็นอย่างนั้นเหรอก็ ใช่ป่ะโอเค เพื่อนโอ้ยเพื่อนแกยังมีอารมณ์ไหมนี่หรือ โอ้โห นายไม่มีอารมณ์ สงสัยเพื่อนเราอยากโดนฆ่าแน่นอนเลยโอ้โห100% สิ่งที่ความตายก็มาครับ โอเค มาป่าเล่ามาป่าเล่ามาป่าเล่า แต่อะไรหรอ สวัสดีคนเดียว สามคนนี้ด้วยนะครับ เจะ เอาเราไม่ได้อยู่สีน้ำเงินเหรอ อ๋อโอเคไม่ได้อยู่สีน้ำเงินนี่หว่า โอเคโอเคโอเค โอเค อ้าว เฮ้ยดาบไม้มาทำไม เอ้าเจอ สวัสดีสวัสดี โอเคครับ เพื่อน ทำไมเรามา ทำไมเราจะมา โอเคใส่ จะ แค่มันได้สองอันแล้วเพื่อนเราได้ทั้งหมดสี่อันถ้าเราตายก็เหลือสองใช่ปะ เออ โอเคเพื่อน ขอปล้นนะเพื่อน <laughs> ปล้นเพื่อนดีกว่าฮ่าฮ่าสบายใจเยอะ ตื้อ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  เออเราค่อยซื้อดับเบิลเฮ้ย ซื้อดับเบิลมันก็เดี๋ยวก็ตาย เราค่อยซื้อกันเลยกัน เฮ้ยคัน เฮ้ยเหลืองแตกเขาลูกหลานแล้วว้าว ไม่ออกแต่มันไปค่ะ แต่มันก็ ไม่รู้ แดงแดงมันเก่งนะแดงไอ้แดงพีพีเปล่า โอ้แดงโอ้แดงเกิน โอ้แดงเกินนนปีไม่พูดโหดจังอ่ะ เอ็มบับครับ ว่าอะไรแดงเดี๋ยว ไม่ไหวเลยนะแดงไม่ดีเลย มันนี่เลยไหมฉันซัดจะดีๆนะแดงนะ น่าจะตายในอีกไม่ช้าเพื่อน เฮ้ยเรามาเยือนเยือนอะไร เออ no ว้าว อ้า เฮ้ยมันตายเว้ยทำไมล่ะครับ มันไม่มีที่โคตรอะครับโอ้อะไรวะเนี่ย มันไม่ที่โคตรอะครับ เพื่อนนะไปเอาไดมอนด์ก็ได้เลยเพื่อนนะโอ้โห เพื่อนแดงมาเยือนเพื่อนแดงมาเยือนแล้วเพื่อน เพื่อนเราไปกันเลยเลยดีกว่านะ เฮ้ ได้สองก้อนเลยทีเดียวยากไปอะไร เพื่อนเกือบตกแล้วเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนในยืนนิ่งแล้วเพื่อน เอ้ย จบเออว้าว โอเคเพื่อนเพื่อนเอาแยกเลยแล้วแลกเกาะเพื่อน เกาะห้าพอดีเพื่อนโอ้โหกว่าจะแลกได้เถอะเพื่อนโหดจริง ให้อ่อนท้าเพื่อนโอ้เพื่อน เพื่อนคันหูเพื่อน X X R X X X ว้าวเพื่อนตกว้าวว้าวว้าวเพื่อนตกสวัสดีคนดูสองคนก็ได้นะครับ สามารถมาเล่นกับผมได้นะครับทุกคน ถ้ามาเล่นกับผมผมเล่นตอนนึงผมก็ไปแล้ว ทำไมหรอ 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 อย่าเบอ เอา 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 ไปแล้วมันอยู่แล้วไม่อยู่แล้วตีนี่มันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ เอ้า What's up man เอ้ยทำไมไม่ตกอ่ะเอ้ยแดงมันมาใหญ่อะ เพื่อนโอ้ว้าว เพื่อนใครมันทำวะไอ้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แตกหนึ่ง เอา ว้าวเอา เออ ดีมาก น้ำเงิน ดูมันดำ โอ้ โห โดนแย่งร้านมาเลยอะเธอ เฮ้ย โดนเนี่ย เดินแล้วเฮ้ย เอาไป ลูกสโลคุณไป ผมมาให้ลูกแดงใช่ไหมน้ำเงิน วิ่งไป กะ ไปแล้วฮู้เดือนหนึ่งนะ เฮ้ยแบบอะไร เริ่มร้อน มันร้อนนี่กันมากใช่ไหมอยากตายเออโอ้ แล้วโอ้โห โอ้โห ไปแล้วจ้า มันเกิด แต่ว่าใครมันมาตีสิเราวะ โอ้เพื่อนแดงมันมาตีสีเราเพื่อนทำไมนายกันไม่คนเดียวเพื่อน อะไรนี่อย่าไปเตะกับเพื่อนมาสิ ดูมันทำสิเพื่อนโอ้ว้าว โอ้ว้าวโอ้เก็บได้ปะเก็บไม่ได้หรอกเล่นตายลงไปละ โอ้เย้ เย้ เย้โอ้ คัน โอ้ไม่ดีเลยอะผมต้องแผ่แล้วอะ โอเค เดี๋ยวโดนเปิดอีกแล้ว เดี๋ยวโดนด่าเข้าใจไหม โอเคครับ โอ้ เจ็บ โอ้แล้วเจ็บตรงนี้เหมือนเดิมเลยวันเนอะ หนังสวยเนี่ย โอเคก็สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้ผมมาไลฟ์อีกนะครับตอนประมาณกี่โมงก็ได้นะกี่ทุ่มก็ได้แล้วตามใจผมเองนะครับ โอเคนะครับก็สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยโอเค บาย ตัวหายอะค่ะทุกคนเถอะ ตาดีรับ